สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะรายการเที่ยวกันป่ะกลับมาสร้างความสนุกให้คุณผู้ชมอีกเช่นเคย และทริปนี้เรายังคงอยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมาเหมือนเดิมค่ะ เพราะปิงปองเนี่ยยังอยากสัมผัสอากาศหนาวและอยากเห็นทะเลหมอกมากกว่าเดิม ในทริปที่แล้วใครได้ดูบ้างคะสนุกมากๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวปิงปองจะพาไปดูความสนุกของทริปที่แล้วกันก่อน ว่าจะสนุกขนาดไหนไปค่ะ ไปชมพร้อมกันเลย คุณผู้ชมคะอร่อยมากรสชาติดีมากมากินกันเยอะๆนะคะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้อาหารก็วางอยู่เต็มโต๊ะแล้วค่ะ
อยากทานปลาใหญ่ต้องมาครัวตาตีบเป็นปลาธรรมชาติไม่ได้เลี้ยงไม่อะไร
ก็คือใหญ่อลังการต้องแบบ
โอ้โห
ใหญ่แบบตะโกนใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ต่อมา
เมียขูดผัวตีฉายา
คืออะไรคะคืออะไรอ่ะ
ทอดมันปลากายเมียตาตีบขูดเนื้อปลาตาตีบเป็นคนปรุงเครื่องตี
อ๋อ อ๋อตกใจนึกว่าเมียขูดปลาอยู่แล้วผัวตีเมีย
<laughs> ฉายา
<laughs> ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่
โอเค อ๋อไม่ใช่ คุณผู้ชมคะถูกใจปิงปองมากคือวิวเนี่ยสวยมากๆมากๆจริงๆแต่ว่านี่ปองหอบแล้วนะคะพี่สิงห์
ยังไม่ได้ขึ้นไปโซนบนนะจะมีโซนบนอีกที่หนึ่งซึ่งสวยกว่านี้อีก
โอ้ย โอ้ รู้งี้น่าจะรีบออกกำลังกายไว้
สวยกว่านี้อีกครับ
คุณผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะสวยไหมคะเมืองไทยปิงปองบอกแล้วว่าสวยจริงๆยิ่งถ้าเป็นช่วงปลายปีแบบนี้มีลมเย็นๆพัดตลอดเวลาทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยสนุกมากขึ้นและตอนนี้ปองก็กำลังเดินขึ้นไปชมความสวยงามของจุดชมวิวเพื่อตามหาทะเลหมอกกันเหมือนเดิมค่ะทริปนี้จะสนุกขนาดไหนไปค่ะตามปิงปองไปเที่ยวกันเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการเที่ยวกันไปยังคงทำภารกิจตามหาทะเลหมอกมาฝากแฟนๆรายการกันอยู่นะคะและจุดเช็คอินจุดแรกเนี่ยปิงปองมาเช็คอินกันที่ผายายเที่ยงค่ะจะสนุกขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะผายายเที่ยงเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะ ด้วยความสูง 650 เมตร เหนือระดับผิวน้ำทะเล และจุดชมวิวที่ปิงปองกำลังยืนอยู่ตอนนี้เนี่ย เราจะมองเห็นอ่างเก็บน้ำลำตะคอง เห็นกังหันลมขนาดใหญ่ บอกได้คำเดียวว่าสวยมากๆค่ะ และก็น่าประทับใจมากๆนะคะ ในขณะที่เรามาถ่ายทำกันก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ขึ้นมาสัมผัสลมหนาวโพสท่าถ่ายรูปสวยๆ เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งได้มาพิชิตผายายเที่ยงแล้ว เห็นแบบนี้เนี่ยปองก็ต้องขออนุญาตไปถ่ายรูป โพสท่าสวยๆ เอาไว้อวดแฟนๆรายการกันบ้างดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะและอีกหนึ่งร้านที่ปิงปองอยากจะแนะนำถ้าใครได้มาพักกางเต็นท์ที่เขายายเที่ยงใต้ คือร้านอาหารครัวคุณแข เป็นร้านขายของชำเล็กๆ ที่มีอาหารทั้งแบบกับข้าว ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ หรือจะตามสั่งก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเมนูอาหารป่าที่นี่ก็มีค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับคุณแขกันให้มากขึ้นดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อกี้ปิงปองพาคุณผู้ชมไปเช็คอินกันที่ผาเขายายเที่ยงเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ระหว่างทางที่ปองจะขึ้นไปที่พัก มาเจอร้านอาหารค่ะหิวแล้วไงก็เลยแวะค่ะ แวะซื้อของชำแล้วก็มาเจอร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารครัวคุณแข จะอร่อยขนาดไหน เพราะว่าเป็นร้านอาหารชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านทำกันเอง ผักก็เนี่ยเป็นผักของชาวบ้านด้วย แล้วก็ตอนนี้มาอยู่กับพี่แขเจ้าของร้านคนสวยสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมร้านพี่แขเนี่ยเขาจะอยู่ระหว่างทางขึ้นไปที่พักก็ใครผ่านไปผ่านมาอันนี้ฝากร้านไว้ก่อนเริ่มต้นเลย อุดหนุนกันได้ค่ะ ถามพี่แขก่อนว่าอย่างอาหารเองที่เราขายอะค่ะพี่แขเรามีอาหารจานเดียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็มีอาหารป่าด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้พี่แขแนะนำหน่อยมีอะไรบ้าง
ก็จะมีต้มยำไก่บ้านค่ะผัดเผ็ดหมูป่าแล้วก็ยำวุ้นเส้น
เดี๋ยวก็ระหว่างคุยไปก็พี่แขพูดไปเลยค่ะปองก็จะชิม
ค่ะ ค่ะ <chuckles> อาหารก็เราทำกันเองค่ะทางร้านเราก็จะมีบริการส่งด้วยค่ะ
คืออย่างอาหารจานเดียวหรืออาหารป่านี่ก็ส่งด้วย
ส่งทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ คือถ้าใครมาแล้วขี้เกียจทำเอง
ใช่ค่ะ
สั่งได้แบบว่ามื้อกลางวันไม่รู้จะกินอะไรมาอยู่หลายวัน
ค่ะ โทรมาสั่งค่ะ
มีค่าส่งอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีค่ะพี่จะขอเป็นเหมาจ่ายเที่ยวละ50 บาทค่ะคือรายได้ตรงนี้พี่จะช่วยเหลือชาวบ้าน
อ๋อ จ้างเป็นชาวบ้านไปส่งเหรอ
จ้ะจ้างชาวบ้านในชุมชนเราเนี่ยแหละค่ะเขาจะได้มีราย้ได้
โอ น่ารักจังเลย
เสริม
ทีนี้นอกจากอาหารและข้างๆอ่ะคุณผู้ชมเขาก็จะมีร้านขายของชำที่มีของขายเยอะมาก ทั้งผักได้ข่าวว่าเป็นผักจากชาวบ้าน
ค่ะ
นะผักเนื้อสัตว์มีด้วยใช่ไหม
มีค่ะอาหารสดค่ะ
นะคะ
มี
อาหารสดก็มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่หลายๆคนทวินหา
ค่ะ ใช่ค่ะ
หาซื้อยากเหลือเกินนะ อันนี้คือแบบว่าระหว่างทางแวะซื้อได้
ค่ะ
แล้วราคาเนี่ยพี่แขก็ขายราคาปกติเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ราคากันเองค่ะ ไม่ต้อง
ไม่ได้บวกเพิ่มอะไรว่าขนขึ้นเขามาเลย
ไม่ไม่เลยค่ะ ไม่เลยค่ะ คือเอาราคาปกติ พี่อยากให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสบรรยากาศดี แล้วก็ได้
กินของราคาปกติเนาะ
ใช่ราคาถูกจ้ะ
เราไม่บวก อุ้ยน่ารักอ่ะทำไมน่ารักขนาดนี้ขอให้ขายของดีๆรวยๆเฮงๆจำหนูไว้ด้วยนะคะ
<chuckles> สาธุ จ้า
เดี๋ยวพอรวยแล้ว
ค่ะ <chuckles>
และที่นี่ค่ะคุณผู้ชมพิเศษเมื่อกี้แอบคุยกับพี่แขหลังไมค์เขามีหมูกระทะด้วยคือมันหนาวๆมันต้องกินหมูกระทะ
ใช่ค่ะ
นอกจากหมูกระทะมีอะไรอีก
มีหมูกระทะ มีไก่กระทะ แล้วก็มีเนื้อกระทะค่ะ
ค่ะ อ๋อเลือกได้เลยหรือจะ mix
เลือกได้เลยค่ะ
ได้ไหมรวมกันได้ไหม
ได้ค่ะ มีแบบชุดเขาเรียกสามกษัตริย์ค่ะ
แล้ว สามกษัตริย์โอ้นี่สรุปเป็นหมูหรือเป็นเหล้า
ใช่ค่ะ <chuckles> สามกษัตริย์นี่ก็จะมีเนื้อไก่แล้วก็เนื้อวัวแล้วก็เนื้อหมูผสมแล้วก็มีทะเลด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ราคาเริ่มต้น300ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ขึ้นมาบนเขาอย่างนี้300เองเหรอ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เผื่อมีคนผู้ชมดูอยู่ค่ะแล้วก็เชื่อว่าเทปของเราเนี่ยจะออกช่วงปีใหม่พอดี
อ๋อค่ะ
คนน่าจะมาแบบว่าช่วงปลายปีช่วงปีใหม่เนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
ฝากช่องทางเลยเบอร์โทรเลยโทรมาสั่งยังไงฝากได้เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ลูกค้าท่านใดได้มาเที่ยวเขายายเที่ยงค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนร้านครัวคุณแขนะคะ
ค่ะ
เบอร์โทร 0885950158 นะคะ 5950158 ค่ะ
0885950158 ย้ำนะคะคุณผู้ชมก็โทรมาสั่งกันได้แล้วก็ใครไม่มีเงินสดไม่เป็นไรโอนได้นะจ๊ะที่นี่เขาไฮเทคมากนะคะมาเที่ยวกันเยอะๆมาอุดหนุนพี่แขกันด้วยร้านปิดกี่โมง
ค่ะ <coughs> ค่ะ ค่ะ ร้านพี่ปิด2 ทุ่มค่ะ
ค่ะก็จะสั่งแอลกอฮอล์อะไรก็สั่งไปตุนก่อน 2 ทุ่มนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวปิงปองจะมาชิมอาหารแล้วนะคะเมื่อกี้กินไปแล้วผัดผักอร่อยมากเดี๋ยวถ้าหนูมาเที่ยวเขาใหญ่หนูจะแวะมาอุดหนุนอีก
ค่ะ ค่ะ จ้าถ้ามารอบหน้าแวะมาหาพี่ด้วยนะ
ได้เลยค่ะจำหนูได้ไหมเนี่ยรอบหน้าไม่แต่งหน้า
<chuckles> จำได้ค่ะ <chuckles>
จำได้น้องปิงปองนะคะน้องปิงปอง
ค่ะ สวยขนาดนี้จำไม่ได้
โอ้ตายแล้วพี่แขคะ
ค่ะ
ทีมงานออก3 อาทิตย์ไปเลยนะเอา on air 3 อาทิตย์ไปเลยเทปนี้หยอกหยอกหยอกคุณผู้ชมค่ะเหมือนจะอิ่มท้องแล้วก็ได้เวลาต้องไปหาที่นอนแล้วค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมานอนกันแบบกางเต็นท์กับจุดสูงสุดของเขายายเที่ยงใต้ปิงปองต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยวิวสวยมากๆห้องพักราคาหลักร้อยแต่วิวเนี่ยหลักล้านเลยเลยค่ะกับที่นี่เลยภูผาม่านหมอกโฮมสเตย์แต่ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปจัดเต็มกันค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อกี้ปองได้เกริ่นไว้แล้วนะคะ ว่าเราจะมากางเต็นท์นอนกันที่นี่ภูผาม่านหมอกโฮมสเตย์แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของสถานที่แห่งนี้กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งที่พักที่ปิงปองอยากจะแนะนำมากๆถ้าใครมาเที่ยวที่เขายายเที่ยงใต้นะคะนั่นก็คือภูผาม่านหมอกค่ะเป็นอีกหนึ่งโฮมสเตย์ที่แบบสูงที่สุดบนเขายายเที่ยงใต้ สูงสุดแล้วเนาะ
สูงแล้วจ้ะ
แล้ววันนี้ก็ได้รับเกียรติค่ะจากม้าหรือว่าคุณปานีคุณปานีเนี่ยเป็นเจ้าของที่นี่นะคะความพิเศษของที่นี่ของคุณผู้ชมคือม้าเนี่ยเป็นคนดูแลเองทุกอย่างดูแลอะไรบ้าง
ออกแบบบ้านซื้อของก่อสร้างเอง
อันนี้ไม่ได้พูดเกินจริงนะ
ตัวหนังสือเนี่ยให้เขามาเขียนให้เพราะตัวเองเขียนหนังสือไม่สวยแต่ว่าก่อสร้างพวกนี้ทำลายแบบลายพวกนี้ทำเองได้หมดเลย
ค่ะ อ๋อแล้วเมื่อกี้นะแอบเห็นมาแบบชอบทำกับข้าวแจกคนที่มาน่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> วันนี้หนูมาทั้งทีแล้วเนี่ยต้องมีกิจกรรมพิเศษอะไรให้หนูทำบ้างมีอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวจะให้กางเต็นท์เอง
กางเองเลยเหรอคะ
ใช่มีทั้งลานกางเต็นท์มีทั้งบ้านพักแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราจะปิ้งย่างกัน
โอเคโอเค มาไม่ช่วยหนูเลยเหรอคะ
ก็อยากให้ออกกำลังหุ่นสวยแต่ว่าเดี๋ยวไม่ออกแล้วเดี๋ยวจะอ้วนกว่านี้
อ๋อ โอเคโอเค
<laughs> อ้วนเหมือนคนนี้
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันแล้วก็ไปชมว่าที่นี่เนี่ยมีห้องพักแบบไหนบ้างโอเคพร้อมค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะภูผาม่านหมอกโฮมสเตย์เป็นรีสอร์ทหรือว่าโฮมสเตย์เล็กๆบนเขายายเที่ยงใต้ค่ะซึ่งเท่าที่ปองได้เดินคุยกับม้าม้าบอกว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยหลักๆนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาก็จะนอนเต็นท์กันค่ะ แต่มีบางครอบครัวใหญ่เขาไม่สะดวกนอนเต็นท์มะก็เลยสร้างรีสอร์ทเล็กๆไว้รองรับนักท่องเที่ยวด้วยจากมีไม่กี่หลังเนี่ยตอนนี้มีเป็น10หลังแล้วนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูห้องกันดีกว่าค่ะว่าจะมีแบบไหนกันบ้าง
โอ้ ห้องนี้นอนได้หลายคนเลยไหมคะ
ได้ 10คนจ้ะบนเตียงนี้ได้7แล้วก็มีที่นอนปูกับพื้นตรงนี้อีกได้อีก3
อ๋อก็คือนอนได้10คนห้องใหญ่ขนาดนี้ราคาเท่าไหร่คะ
นอนได้10 คน 3,000 บาทจากของเราเนี่ยเราไม่ได้เน้นว่าให้บ้านหลังใหญ่แต่ให้เน้นว่านอนได้เยอะๆแล้วราคาไม่แพง
อ๋อ 10 คนก็ตกคนละ300เองเนาะ
ใช่ อยู่ที่ประมาณนั้น
โอ้โห
วันธรรมดาปีใหม่ราคาเดียวเลย เราจะไม่ชาร์จราคา
ปี อ๋อไม่ชาร์จด้วยแต่ส่วนใหญ่ที่มาที่นี่ก็จะมากางเต็นท์
ไม่ชาร์จไม่ชาร์จ ถ้าเอาเต็นท์มาเองคนละ100 บาท
อ๋อคิดหัวละ100เองเหรอ
ซึ่งใช่ใช่ใช่ร้านอื่นเขา200-300เนาะมันก็เลยทำให้เราได้ลูกค้าที่มาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีก
คือ
มารถโดยสารไม่มีรถขึ้นมาเราก็รถไปรับ
โอ
แล้วก็ไปส่ง
้ หมาน่ารักตรงนี้คุณผู้ชมที่เห็นทุกคนเป็นเหมือนคนในครอบครัวแล้วกันเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนญาติมาเที่ยวบ้าน
ใช่จ้ะ ใช่ใช่
ห้องนี้คือห้อง
บ้านตอไม้ใหญ่ เมื่ออดีตเนี่ยป่าไม้ที่เนี่ยมีต้นไม้ใหญ่ๆมาก
อุดมสมบูรณ์
เสร็จแล้วก็มันโดนตัดไปอะไรไป เรากลัวลูกหลานอีกสัก100 ปีมันจะไม่มีต้นไม้ให้ดู เราก็เลยทำบ้านอย่างนี้คิดจินตนาการออกมาว่าเอ้ยฉันจะทำต้นไม้นะ
เป็น
แล้วเดี๋ยวลูกหลานถามฉันฉันจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยที่เนี่ย
มีต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้เลย
ต้นไม้ใหญ่ใช่
โอ
มันเป็นป่าไม้เป็นต้นไม้
้ ครีเอทีฟมากเลยค่ะคุณผู้ชมพักได้กี่คนสำหรับบ้านต้นไม้ใหญ่
ตรงนี้ได้4 คนจ้ะบนเตียงได้3แล้วก็มีที่นอนเสริมให้ใช่ใช่
4 คน แล้วอย่างนี้ราคาแพงไหมคะ
1,200จ้ะ
1,200เองเหรอ
ใช่
ราคาเท่ากันหมดเลยนะคะคุณผู้ชมวันเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาวันหยุดนักขัตฤกษ์ปีใหม่แม่เดี๋ยวเราไปดูบ้านต่อไปกันดีกว่าได้ข่าวว่ามีอีก
ใช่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  มีบ้านเป็นมีบ้านแฝดสองหลังคู่
ยังไม่หมด บ้านแฝด คุณผู้ชมคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งห้องก็คือ
บ้านแฝด
บ้านแฝดนะคะเป็นสองหลังติด
สองหลังติดบ้านพี่กับบ้านน้อง
เป็นห้องแบบ อ๋อแบบนี้แหละแต่ว่ามีสองหลังติดกันเลยพักได้กี่คนคะ
หลังละ5 คนค่ะราคา1,500
จริงๆก็ไม่แพงนะถ้าหารกัน5คนอะนะคะ
ใช่ค่ะก็ตกอยู่หัวละ300ค่ะ
ห้องนี้เนี่ยมีห้องน้ำในตัวมีทีว
มีห้องใชี
มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรครบครัน
่ ถ้าจะจองบ้านพักที่นี่ก็คือโทรถามได้เลยค่ะแล้วก็เข้าไปดูใน Facebook ภูผาม่านหมอกโฮมสเตย์จ้ะ
ค่ะที่นี่เนี่ยต้องย้ำว่าจองเพราะว่าขนาดทีมมาถ่ายทำวันธรรมดานะคนก็ยังเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมนะจองกันมาก่อนวิวดีมากเพราะว่าเขาอยู่สูงสุดบนเขายายเที่ยงใต้แล้วนะคะ
คุณผู้ชมคะเท่าที่ปิงปองได้เดินดูห้องหลายๆแบบจริงๆไม่ว่าจะกรุ๊ปเล็กหรือว่ากรุ๊ปใหญ่แค่ไหนเนี่ยก็สามารถขึ้นมาพักได้หมดเลยนะคะเพราะที่นี่เขามีห้องไว้รองรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วแต่สิ่งที่ปิงปองสัมผัสได้นอกเหนือจากการเดินดูห้องเนี่ยคือม้าเป็นคนที่น่ารักมากๆค่ะความตั้งใจของม้าคืออยากให้นักท่องเที่ยวได้มาพักสักครั้งโดยไม่หวังผลกำไรใดๆและคิดว่านักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยเหมือนลูกเหมือนหลานค่ะอันนี้เนี่ยปองว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยนะคะ
คุณผู้ชมคะถึงเวลาที่ต้องมาใช้กำลังกันแล้วนะคะ นั่นก็คือการกางเต็นท์ แม่ไม่ต้องห่วงวันนี้หนูมีมิสแกรนด์บุรีรัมย์
ได้จ้า
เบิกตัวอามิสแกรนด์น้องมดค่ะโปรโมทมา5 เทปแล้วยังไม่มีผัวเลยค่ะ
<laughs>
อีกแล้วนะคะ เฮ้ยทำไมมันดูโป๊ผัวพิธีกรนี่ไม่อยากจะเมานะแม่มันแต่งตัวตั้งแต่ตี 4อ่ะ
ไม่แต่ถึงยังไงก็ไม่มีใครสวยเท่ากับแม่เพราะแม่เป็นเจ้าของพื้นที
จบ่ จบแล้วไปกางเต็นท์ไปกางเต็นท์
แล้วหนูหนีก่อนนะ
อ้าวแล้วมึงทำไมอ่ะกูเอามึงมาช่วยนะมดนะ
เออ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 
ได้อยู่ จริงๆซื้อแบบนี้นะที่หลังเนาะ
แล้วเราก็ปิดตัวมุ้งเอาไว้นะคะด้านหน้าปิดตัวมุ้งไว้จะได้ไม่มีแมงเข้าเนาะคนที่มาเวลากระทันหันมาถึงก็โยนได้เลยไม่ต้องปักสมอไม่ต้องอะไร
สักพักเข้ามือ
คุณผู้ชมคะภารกิจนี้เนี่ยปองทำคนเดียวไม่ได้จริงๆค่ะต้องเรียกน้องมด co-produce คนสวยคนโสดของเรามาช่วยแต่ก็ดูไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่นะคะเพราะนางก็ไม่เคยกางเต็นท์เหมือนกันเอาเป็นว่าหนุ่มๆคนไหนสนใจอยากจะพานางไปกางเต็นท์บ่อยๆเนี่ยก็ติดต่อ IG ได้เลยนะคะขอแอบขายน้องนิดนึงค่ะแต่ถ้าใครสนใจอยากจะมาพักที่ภูผาม่านหมอกรีสอร์ทเนี่ยก็สามารถติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ได้ตอนนี้เลยนะคะโทรมาเช็คกันก่อนว่าเต็มหรือยังตอนนี้เนี่ยปองต้องขอตัวไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนและก็ต้องขอบคุณยาสีฟันเฟรชมิ้นท์ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติเย็นสดชื่นลดอาการเสียวฟันด้วยนะคะที่คอยดูแลเราตลอดทั้งทริปเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวันนี้บรรยากาศดีวิวดีทุกคนช่วยกันย่างเราพอก่อนค่ะพอหยุดย่างก่อนนะคะเราเข้ากล้องกันก่อน <laughs> เราก็ย่างกันไม่พักเลยค่ะคุณผู้ชมเป็นแบบบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆหน้าหนาวนี้ใครไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะคะแนะนำเลยภูผาม่านหมอกมาอุดหนุนมากันเยอะๆมาน่ารักมากเป็นกันเองมากแล้วก็อีกหนึ่งอย่างค่ะที่ปองอยากให้คุณผู้ชมมาอุดหนุนกันเยอะๆก็คือของใช้ของซื้อร้านค้าชาวบ้านนี่แหละมาอุดหนุนกันเยอะๆโดยเฉพาะพี่แขน่ารักขนาดนี้ขนขึ้นมาให้ถึงบนนี้เนื้อกระทะไก่กระทะของร้านพี่แขนะคะส่วนแม่ต้องจองนะคะยิ่งหน้าหนาวแบบนี้ที่พักเต็มเนาะ
ใช่
ตอนนี้ขออนุญาตไปทานหมูกระทะก่อนติดตามความสนุกกันต่อทริปหน้าค่ะบ๊ายบาย ย่างค่ะไหม้แล้วนะคะ
คุณผู้ชมค่ะขอบอกว่าปิงปองประทับใจทุกครั้งที่ได้เห็นรอยยิ้มของคนในพื้นที่ที่เรามาถ่ายทำรายการค่ะมีความสุขทุกครั้งที่ได้พูดคุยกับทุกคนปองว่ามันคือเสน่ห์ของคนไทยนะคะและภาพก่อนจากกันไปนี่คือสิ่งที่รายการของเราออกมาตามหากับบรรยากาศยามเช้าบนจุดสูงสุดของเขายายเที่ยงใต้ที่ภูผาม่านหมอกโฮมสเตย์สวยมากจริงๆนะคะ
สนับสนุนโดย โผชง น้ำดื่มสมุนไพร 32 ชนิด Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ